เล่นเกมกับสมองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสั่งสมอง เทคนิคสนุกฝึกสมองและความจำให้กลับมาฟิตอีกครั้ง สมองก็เหมือนอวัยวะอื่นๆในร่างกาย ถ้าไม่ค่อยได้ใช้งาน หรือเจอแต่ปัญหาเดิม เรื่องเดิมในแต่ละวัน ที่ใช้แค่ทักษะความเคยชินก็ทำได้แล้ว หากปล่อยไปนานๆ สมองของเราก็อาจจะถดถอย และอาจจะเริ่มคิดช้า ทำช้า ขี้หลงขี้ลืม ลองใช้วิธีที่ช่วยฝึกสมองและความจำให้กลับมาฟิตอีกครั้งด้วยกันนะคะ 1. ทำกิจวัตรประจำวันด้วยมือข้างที่ไม่ถนัด อย่างที่เคยแปรงฟันด้วยมือข้างขวา ก็เปลี่ยนมาแปรงด้วยมือข้างซ้าย หรือลองหัดเขียนหนังสือด้วยมือข้างซ้าย แรกๆก็คงไม่ถนัด แต่เชื่อไหมว่า วิธีนี้จะช่วยให้สมองซีกที่ไม่ค่อยได้ออกแรง ควบคุมการทำงานของร่างกายได้ขยับเขยื้อนทำหน้าที่ของตัวเองบ้าง 2. มองของที่มองอยู่ทุกวันในแนวกลับหัว จากที่เคยมองเป็นแนวตั้ง ก็ลองเปลี่ยนมุมด้วยการมองแบบกลับหัวดูบ้าง สมองจะได้สื่อภาพและตีความสิ่งที่ตาเห็นซับซ้อนมากขึ้น ได้ออกกำลังกายไปในตัว หมดกังวลเรื่องสมองฝ่อ 3. เล่นเกมทายเหรียญ ทดสอบความสามารถของสมองด้วยการใส่เหรียญไว้ในกระเป๋า ใช้มือคำแล้วทายว่าเหรียญนั้นคืออะไร เนื่องจากสมองเราจะจำแนกสิ่งต่างๆจากที่ตามองเห็น และวิเคราะห์ลักษณะสิ่งของจากการสัมผัส ซึ่งจะเกิดขึ้นตามกลไกของธรรมชาติ เลยวนซ้ำไปมาจนกลายเป็นความเคยชิน วิธีนี้จะช่วยเพิ่มรอยหยักในสมองได้ 4. ลองเปลี่ยนเส้นทางใหม่ๆในการเดินทาง ถ้าต้องขับรถหรือนั่งรถไปทำงานในเส้นทางเดิมทุกวัน สมองก็จะเฉื่อยชา เพราะเคยชินกับเส้นทางนั้น การลองเปลี่ยนเส้นทางจะช่วยให้สมองเราได้คิดมากขึ้น ได้มองสิ่งต่างๆรอบตัวที่เปลี่ยนไป และยังได้ฝึกสมองในการจำเส้นทางใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น 5. เล่นเกมที่ต้องใช้ความคิด วิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่ทายคำเพื่อทดสอบ IQ ต่อจิ๊กซอว์ เล่นสแคปเบิล ซูโดกุ เล่นหมากรุกหรือหมากฮอสกับเพื่อน เกมต่างๆพวกนี้จะช่วยกระตุ้นสมอง ให้ทำงานและมีพัฒนาการตลอดเวลา ช่วยลดภาวะเกิดโรคอัลไซเมอร์ 6. ดมกลิ่นหอมที่เปลี่ยนไปทุกอาทิตย์ เมื่อเวลาตื่นนอนมา เราก็จะดมแต่กลิ่นชา หรือกาแฟในทุกเช้า จนสมองจดจำกลิ่นเหล่านี้ได้ขึ้นใจ ลองเปลี่ยนกลิ่นกระตุ้นสมองแบบง่ายๆ แค่หาน้ำมันหอมระเหย กลิ่นสดชื่นมาวางไว้ที่หัวเตียง แล้วสลับเปลี่ยนกลิ่นทุกๆอาทิตย์ เป็นการเปิดโอกาสให้สมองได้เรียนรู้ และจดจำกลิ่นแปลกใหม่ 7. สลับของที่ใช้เป็นประจำ ข้าวของที่ใช้เป็นประจำ จำได้ขึ้นใจว่าอยู่ที่ไหน หลับตาเดินไปยังหยิบได้ ลองสลับที่วางดูเพื่อให้สมองได้จดจำ ได้เดินและเอื้อมไปหยิบในที่ที่ต่างจากเดิม แค่นี้แหละ สมองและประสาทสัมผัสทุกส่วน ก็ได้ใช้งานเพิ่มขึ้นแล้ว 8. อ่านหนังสือออกเสียง โดยปกติเราจะอ่านหนังสือในใจมาโดยตลอด สมองส่วนที่ถูกเรียกใช้งาน เมื่ออ่านหนังสือออกเสียง ก็จะไม่มีโอกาสได้แสดงศักยภาพเลย ลองเปลี่ยนวิธีอ่านหนังสือเป็นอ่านออกเสียง ก็จะเป็นการสลับหน้าที่ให้สมองส่วนที่ถูกหลงลืมได้บ้าง หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ และแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆที่เคสจะนำมาแบ่งปันในคลิปต่อๆไปนะคะ Cate Storytelling สินเสมอแล้วเจอกันค่ะ